สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว รวมมาให้ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งลุ้นหวยงวดที่หนึ่งสิงหาหกสี่ ไลฟ์ล่าสุดย้ำอีกรอบบอกชอบเลขนี้ ยังคงเป็นผู้ที่เหล่าคอหวยให้ความสนใจสำหรับแม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาสาว ใบหวยคนดัง ถึงแม้ว่าในงวดนี้จะไม่มีการจุดธูป เลขปู่ตามที่แม่น้ำหนึ่งได้ลั่นวาจาไว้ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ จะงดไลฟ์ให้เลขธูปปู่หนึ่งงวดหลังจากที่โดนกระแสดราม่าแต่บอกเลยว่า ถึงแม้จะไม่มีเลขธูปแต่เลขเด็ดตัวอื่นจากแม่น้ำหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังคงได้รับความสนใจจากเหล่าคอหวยอยู่เสมอ โดยงวดนี้เลขที่ได้รับความสนใจได้แก่เลขทะเบียนรถตู้ที่แม่น้ำหนึ่งได้มอบให้ทีมงานกู้ภัยหนึ่งคันพร้อมกับชุด พี พี อี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ป่วยโควิด สิบเก้า โดยรถตู้คันดังกล่าวมีหมายเลขทะเบียน สี่สี่ศูนย์หก นอกจากนี้อีกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของแม่น้ำหนึ่งที่ถูกจับตาไม่แพ้กันได้แก่โพสต์ที่แม่น้ำหนึ่งไปทำบุญโดยระบุข้อความว่า ทำบุญร่วมซื้อที่ดินถวายวัดป่าปฐม ครูบาไก่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญลูกเพจผู้ติดตามลูกศิษย์พระครูบาไก่หลวงลุงเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีทั้งหลาย จงมาร่วม อนุโมทนาบุญนี้ร่วมกันนะคะสาธุสาธุสาธุพร้อมทั้งโพสต์เลขบัญชีและเลขยอดทำบุญ ซึ่งเหล่าคอหวยก็ไม่พลาดนำเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชค ซึ่งเลขจากทำบุญ ได้แก่เลขจำนวนเงิน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทและก็มีบันทึกช่วยจำบอกว่าบุญนี้อุทิศแด่เจ้ากรรมนายเวร ส่วนเลขนะครับ ที่น่าสนใจก็มีเลข ออมสินของพระครูบาไก่ก็มีเลขลงท้ายห้าสามหก อ่าเป็นต้น อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า งวดนี้แม่น้ำหนึ่งจะไม่ได้จุดธูปปู่แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าให้แนวทางสองตัวซึ่งก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์ว่างวดนี้ชอบเลขสี่มาก และแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์สด